คราวนี้พวกเธอในข้าวมานี้ดิ สร้างประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองมั่ง นี่ผมอีปรึกษาอาจารย์อยู่กับแปลกว่าผมฟังข่าววิทยุ ข่าวในราชสำนักของนครเทพประทาน พันพรือลูก ก็ว่าถ้าใครที่จะช่วยกันสนับสนุนในวัฒนธรรมศิลปินพื้นบ้านพื้นเมืองได้ อย่างเช่นว่าลิเกป่า ร้องแหง โนราโกลนก็ดี หนังตะลุงก็ดี สิ่งเหล่านี้กันครับ ให้พากาย ให้พาตัว เข้าไปในเมือง เอา แล้วเธอไปทำพรือลูก แต่แรกกันพ่อผมเป็นลิเกป่า ทีนี้ผมว่าเล่นลิเกป่า ถึงให้น้องเปียกเป็นยาหยี อีบอกอาจารย์ ดีอะลูก การช่วยวัฒนธรรมของชาติบ้านเมือง ถือเป็นสิ่งอันสูงสุด แต่สมัยอาจารย์ไม่มาบวชเป็นโยคีอัน อาจารย์ก็เคยดูเคยแลสิ่งนี้ลูก มันสร้างคุณประโยชน์ให้ชาติบ้านเมือง คราวนี้พวกเด็กพวกเยาวชนเมื่อเห็นทรัพยากรต่างๆ ให้เกิดเป็นประโยชน์ ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นต้นหมากรากไม้ ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด นั่นก็คือสิ่งที่ช่วยชาติ คราวนี้วัฒนธรรมนี่ลูก ถือเป็นสมบัติของชาติ ดี ฉันขออวยพรให้สำเร็จแหละ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ครับ ผมขอยืมโพนสักเดียวอาจารย์ ไซลูก ตีลิเกรำหน้านี่ ตีโพนเนี่ยอาจารย์เนี่ย ถึงกับกว่าบาทมั่งเนี่ย ถือกันนะ เหลือก็หน่วยรายๆ ลูก แล้วรายๆ นี่ทำพรือตีดังอะ ว่าฤๅษีตีให้ นั่นนะ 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 มันไม่ได้ อาจารย์อยู่ในศีลในธรรมลูก เออ เอาเลยตามสบาย อันนี้น้องเปียกเราก็ช่วยชาติบ้านเมือง รักษาวัฒนธรรมของชาติ ถึงมึงอันเป็นยาหยี ยาหยีอัน ยาหยีที่ว่ามันออกมาจากลูก ไอ้นั่นเม็ดกาหยี เม็ดกาหยี ไอ้ลูกเอาไตกรอกบ้านเรามัน ไอ้พังงาเขาเรียกไอ้เม็ดกาหยี ถึงพี่หลวงนี่เป็นแขกแดง มึงเป็นแขกแดง เออ เลยเห็นไม่ทำให้ขาวขึ้น อ่ะ มึงอ่านจะคุยทำให้แลแล้ว ถึงเราเข้าไปในเมือง เพราะว่าเราไปแสดงให้กรรมการเขาแล ให้ผู้มีส่วนร่วมในตรงนี้ ในถึงน้องเปียกกับเราได้ตั้งคณะลิเกป่า ลิเกป่ามาจากไหนอะ ลิเกป่านั้น แขกแดงนั้น คำว่าแขกแดงนั้นมาจากอินเดีย แต่สมัยก่อนนั้น มาเป็นล่ามแปลภาษาฝรั่ง ภาษาอังกฤษ ให้กับท่านพระยารัษฎานุประดิษฐ์ เกิดขึ้นที่กันตัง เพลงในแขกแดงนั้นของเมืองดินแดนกันตังเพและแม่น้ำตรัง ทางที่แขกแดงค่อยหลบไปเมืองกาลักกาตา คือเมืองกัลกัตตาในประเทศอินเดียโด ถึงไอ้กูเป็นใคร เป็นยาหยี เป็นเมียแขกแดง ถึงมึงนอนกับกู แม่กันอยากจริง ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวพี่หลวงไปใส่ชุดแขกแดงมาก่อน ถึงน้องเปียกกันเป็นยายีกัน เดี๋ยวชวนพากันลงเรือ เรือลำที่จอดอยู่ข้างครัวนั่น ไอ้ลำนั้นเอาได้แล้ว เขาปลูกผักบุ้งในได้แล้ว นี่มึงไปแต่งยายีเหรอ ว่าแขกแดง อย่าดังแรง เดี๋ยวลูกกลับมันไม่รู้ฟังไหนนี่ เออนะ ฮันอย่างมึงเหรอ อ๋อ คุยเป็นใครอะ แขกแดงกันก็ต้องแต่งแบบแขกแดงแหละ เหม็นลิเกเทือง ลิเกประเทืองศิลป์นั้น อ๋อ ไอ้นั่นน้องชายกู ก็นั่นแหละ ถึงกูเป็น มึงก็เป็นลิเก ไม่ต้องเป็นเลย แต่กะลูกศิษย์ลิเกประเทืองศิลป์ บังเออ บังเออ เดี๋ยวเฉยก่อนตั้ง อ่ะ ขึ้นแล้วไม่ทันไร กูออกก่อน มึงไปแต่งตัวยายีมาไปกันนั้น จะออก เจ้าจะออกนอกห้อง วะ แต่งตัวเสร็จแล้วน้องจะออกนอกห้อง บังเออ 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 ออกนอกห้อง คอยแลแต่น้องอยู่พันพรือ ไอ้ยา เหมือนตั๊กแตนจีนเนี่ย โยมันตั๊กแตนจีนมึง ว่ามึงก็โยเหมือนจูจี อ่ะ ถึงเราไอ้นั่นแหละก็ดี มึงเข้าไปรอบไปก่อน จะคุยออกแขกแดงก่อน แล้วถึงเอาค่ารถมาเลย เข้าในห้องบอกเอาค่ารถ แล้วก็ไม่เอาค่ารถกูเข้าเรือ เท่าใด 4,800 ไม่ว่าไหนป้อน ไปก่อน ไปก่อน อันนี้แขกแดงจะออกเพื่อการเต้นแบบในทำนองลีลาจังหวะดนตรีของอินเดีย ต้องยกหัวแม่มือขึ้นมา ยกหัวแม่มือขึ้นมา แล้ววันนี้จะออกมาเต้น แล้วเต้นให้เหมือนกับลิเกป่า ไม่รู้อะไรวันนี้ต่อเดียว ไอ้ลันลันลา ลันลันลาลา วันนี้แต่ว่า อยากทำมันลา ไอ้แลวังกายมันจุรา วันนี้ต้องไปลงเรือ จะใต้จะเหนือบอกให้เข้าใจ ไม่ได้รอช้า ต้องพายายีกลับไป ลองเรียกยายี จีเออจี กะจี วันนี้ต้องไป แต่งตัวให้เสร็จแล้วไว จะลงลำนาวา กะจี กะจี วันนี้จะต้องลงเรือ เราจะไปเมืองกัลกัตตากันแล้ว อ๋อ ไม่สมาธิลาว งานสมาธิสักตัว งานสมาธิไปสักคนดีให้ไปเรียกยายี ไหน ยายี ให้แม่นนะกะจี ยายีกันแม่นเหรอ จัดแบ่งจริงจากจีกูว่าเลือด สมัติมานี่เร็ว ออกอ้ามาเลยนะ ไม่บลาบตุบลาบได้ ไปบอกกะจีอันนี้ว่า อาบังจะไปอินเดีย จะไปเมืองกัลกัตตา บลาบลาดี อ่ะ แบบนี้ แบบดี ดี บังไปเมืองแบบ ไอ้ออกมาเบลยๆ เว้ยเว้ย เบลยๆ เว้ยเว้ย ปราดมึงกับปราดปลูจะเหมือนนะ อ๋อ เออ จริง แจ๋วแจ๋วแววเสียงสามี แจ๋วเออ แจ๋วแจ๋วนะแว วเสียงสามีมาเรียกขจีอยู่ที่หน้างอง เจ้าหยิบน้ำเข้ามาบ้วนปาก บังเออบังเออ เออบังเออนะเข้าบ้วนปากน้องคอยหยิบมาก็มากิน ยังกินมากผมเลยอ่ะพี่ ก็คอยหยิบแป้งเข้ามาปัดหน้า บังเออบังเออเอาแป้งมาปัดหน้าน้องกระจายอีโอโกริน คอยเดินออกมานอกห้อง บังเออบังเออมานอกห้องบังมาเรียกน้องนี่ตุระอะไร อีจีวันนี้เราจะต้องเดินทางไปเมืองกัลกัตตา ฮะ ไปเมืองกัน กัตตา อ๋อ นั่น ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปไม่ได้ถ้าไม่ไปจะมีปัญหาถ้ามึงไม่ไปแล้วกูไม่นู่นนี่ เจอไม่นู่นนี่จะไปบ้านโตยีและทำหนังสือยา อยู่ไม่ได้ ไม่ได้วันนี้บังต้องไป ไม่ได้บังต้องไปแต่งตัวเร็วไว้จะไปลงนาวา แล่นลัดตัดสายน้ำเชียว เด้เด้แล่นลัดตัดสายน้ำเชียว มองเห็นน้ำเกี้ยวแล้วเย็นออกเย็นใจ แล่นลัดมาแล้วตัดหน้าตาจม อายาอายาอายาตัดไรละบังตัดหน้าตาจมอย่ายี่ทางเรามาบายออกบายใจ ไอ้บังแล่นลัดตัดไปหน้าปลาม่วง มันแล้วบังเออ ว่าบังเออบังเออหน้าปลาม่วง พอวันตั้งดวงก็แล่นมาไรไร ค่อยพาค่อยพาเอิงเอยนี่ลงนาวา ไอ้บัง ค่อยพาลงในลำนาวาพอออกแลมากลางใบ อันนี้เราถือว่าเป็นลิเกป่าสิ่งหนึ่งที่ทางวัฒนธรรมจังหวัดตรังของเราได้มีการรณรงค์เพื่อจะให้อยู่รอดเพราะเราได้เห็นทุกอย่างน้องเปียกนะ ว่าเส้นทางที่ไปนั้นเป็นเมืองตรังลิเกป่าเกิดขึ้นที่เมืองตรัง เป็นที่น่าชื่นใจเป็นที่สุด ลงมาตั้ง ท่าส้มไปนาเกลือไปพระม่วงเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องฝากฝังให้ถึงเยาวชนช่วยกันอนุรักษ์สืบทอดให้คงอยู่ ได้เวลาที่บังจะพาขจี พอได้เวลาบังจะพาขจีลงเรือทันทีวันนี้แหละบังต้องไป